นี่คือ skin ปืน M4 ที่คุ้มค่าที่สุดณปัจจุบันนี้ในเกม PUBG Mobile และเมื่อ skin นี้มันอยู่ในเกมภาพก็จะเป็นประมาณนี้ อุ้ย เชี่ยเอฟเฟกต์ oh my god เฮ้ยได้เนี่ยพี่ได้เนี่ยพี่ได้เนี่ย ไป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 บอกได้คำเดียวครับว่า skin ปืนนี้อลังการมากๆครับและ skin ปืนนี้นะครับอยู่ในกิจกรรมของ Shadow Ultra นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดในเกมเลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้ตัวผมไปเติม UC มาจำนวน 20,000 UC นั่นเองนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ skin ปืนนี้หรือเปล่านะครับเอาละนะครับถ้าพร้อมกันแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วเราไปดูคลิปกันเลยส่วนใครนะครับอยากจะเติมเกม PUBG Mobile ราคาถูกก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะตอบโคตรไวไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
วันนี้เราจัด UC มาดู คือวันนี้ผมพูดไม่ค่อยชัดนะครับทนหน่อยนะเนี่ยวันนี้แบบคือผมไปทำฟันแล้ว render มันอยู่ในฟันนะครับไปครับทุกคนลุยครับ10กล่องแรก ขอให้ไม่เหลือ ไม่เกลือดิ อุ้ย เหมือนจะได้อันแรกมาเป็นท้าย M4 หรือเปล่าอันนี้ นี่ไงผ่านท้ายแท็กติกแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนต่างๆนะเอาไว้แลกของนี่เองนะครับต่อไปครับกล่องที่20ครับ อุ้ยแอนิเมชันสวยเหมือนเอ้ยนั่นของแต่งปืนอีกแล้วเหมือนจะออกดีนะได้กิ๊บมือสามเหลี่ยมมาครับอันนี้ครั้งนี้จะมีการการันตีนะทุกคนตรงมุมขวาล่างจะมีค่าโชคดีอยู่นะครับถ้าเกิดมันเต็ม100เราจะได้เหรียญใหญ่มานะเป็นอัญมณีตัวใหญ่นะครับครั้งนี้น่าจะได้หรือเปล่า อัญมณีอุ้ยของแต่งเต็มเลย นี่ไง ได้ปากกระบอกแล้วก็ compensator มาครับอุ้ยยังไม่ครบค่าโชคดีนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ70กล่อง บับเข้าไป นี่ไงได้เหรียญใหญ่มาแล้วก็ของแต่งอีกแล้ว นี่อัญมณีแห่งเงาครับสะสมไว้แลกของนะ ได้มาแล้ว1อันแล้วก็ของแต่งปืนอีกแล้วครับไอเทมใหญ่ๆยังไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวนี่ไงอัญมณีแห่งเงาได้มา2ชิ้นแล้วครับตอนนี้นี่ระเบิดมือ Shinobi Kami นะครับอุ้ยชื่อเท่ด้วย เฮ้ยระเบิดอัปเกรดได้ด้วยเหรออ๋อจะสามารถอัปเกรดได้ครับถ้าเกิดว่า skin ปืนของเราอัปเกรดไปด้วยนะไม่ต้องอัปเกรดระเบิดครับแค่อัปเกรด skin ปืนก็พอ ระเบิดไฟ Shinobi Kami ครับ มีป่ะวะเวลาปาเป็นไฟสีม่วงอย่างงี้ป่ะ ขอปืนหน่อย กูได้คูณ3มาแต่ว่าไม่ได้ปืนครับแล้วก็ได้ทางด้านของตัวอัปเกรดอาวุธครับหรือว่าอัญมณีมานั่นเองนะ โอ้โห คือตอนนี้ถือว่าเขาขั้นเกลือนะครับตอนนี้เนี่ยผมจุ่มไปแล้วประมาณ 8,000 UC นะครับเหลืออยู่ 12,000 จาก 20,000 นะครับเราสามารถแลก skin ปืนได้แล้วนะ skin ปืนเนี่ยใช้3อัญมณีนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ skin ปืนจะใช้กี่ UC ผมตีให้เลยประมาณ 8,000 UC ครับ 8,000 UC ก็อยู่ที่ประมาณ 2,880 บาทจากเพจบริการเติมเกมราคาถูกบริษัทเกมมิ่งนั่นเอง สรุปตามนั้นเข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันนะครับต่อไปครับ150กล่องครับ นี่ไง buff เข้ามานี่ระเบิดซ้ำนะครับแล้วก็ material มา1อันจะ200แล้วครับยังไม่มี item ใหญ่ๆอย่างปืนหรืออะไรออกเลยนะ ได้เหรียญอัญมณีมา1แล้วก็นี่ครับ กระเป๋าสะพายพลังนินจา มาอีก1ชิ้นครับตอนนี้ของแดงระโผล่แล้วลองใส่ให้ดูครับเกือบ200กล่องนะอันนี้คือเวล3นะครับ เวล2เวล1ถ้าตัวกระเป๋าเพียวๆไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นเนาะดูพูดกันตามตรงนะครับแต่ว่ามันเข้ากับเซตนั่นเองนะ โคตรเกลือเลยตอนนี้เราเปิดไป260แล้วนะครับเดี๋ยวมารับของด้านนี้กัน20กล่องแรกนะครับได้เป็นท้ายปืน40กล่องนะครับได้เป็นเครื่องประดับที่เอาไว้แปะหลังกระเป๋านะครับ กรอบรูปนะครับก็ได้มาเหมือนกันนะครับตอน80แล้วก็150ได้เป็น material ครับแล้วก็250ได้เป็นอัญมณีแห่งเงามานั่นเองนะ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ8เหรียญเท่านั้นนะครับถ้าผมจะเอาทุกอย่างเนี่ยผมต้องมี16เหรียญนะครับเว้นแต่ว่าจะมีของออกอย่างเช่นชุดทองอ่ะถ้าออกก็ดีมากเลยนะเพื่อนเหลืออีก 6,000 ครับยาวไป270โอ้โห ต่อไปครับ280นี่ไงอัญมณีแห่งเงาครับแล้วก็มีของแต่งปืนแต่ว่าของซ้ำครับ โอ้โห อัญมณีแห่งเงาออกรัวๆเลยได้ปะ เกลือมากเกลือมาก โอ้โห ไม่ได้เลย โอเค เรียบร้อยครับ นับเลยทุกคน อีก3เหรียญสุดท้ายครับ410กล่องลุย อุ้ยเอ้ย อัญมณีแห่งเงาชิ้นที่1อัญมณีแห่งเงาชิ้นที่2สวย12บวก3เป็น15อีกอันเดียว เกลือ 480 กล่องครับสุดท้ายแล้ว รอบนี้น่าจะการันตี 100% ครับถ้า ออก โชคดี เย่ เรียบร้อยครับผมได้มาครบทุกอย่างแล้วนั่นเองนะครับชุดระดับสีทองนะครับพลังนินจา บัฟเขาให้ครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็เอาหน้ากากอีก2ครับ บัฟเข้ามา อุ้ยหน้ากากโคตรเท่เลย ได้เป็นสีทองมาอีกแล้วก็เอาไปแลก skin ปืนนะครับอีก3บัฟเข้าไป แล้วก็อีก2นะครับแลกบอร์ด บัฟเข้ามาบอร์ดไฟฟ้าฝ่ามีท่าเต้นอีก1อันนะครับท่าเต้นเป็นแบบไหนนะขอดูหน่อยท่าเต้น โอ้ป่ะโอ้ป่ะ ฟันกระสุนอุ้ย เชดหยุดได้ยันพิชัย ของทะเล แลกมาเลย พลังนินจาอีก2อันสุดท้ายครับ แลกเป็นฉากหลังนะบัฟเข้าไปติดตั้งทันทีนี่ตอนนี้เราก็จะครบเซตทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมี skin ปืนที่เราต้องอัปเกรดนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรด skin ปืนเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากที่เลเวล2ครับบัฟเข้ามาเรียบร้อยต่อไปครับเวล3อัพมา บัฟเข้าไปเวล4เวล5ยังได้อยู่นะ โอเคเวล5แล้วก็เวล6ไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วตันแล้วสวยมากเลยอะลองผสมกับท่าเต้นที่เราได้มาอีกหน่อยนึงนะปึ๊บ ปุ๊บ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  เบีย โคตรสุดจัดเลยครับพี่ ไป ลองไปโดดร่มกัน
ตกกระจายที่เท้าพี่เอาไปปาใส่มันด้วยนะ
<laughs> อยากทำบ้างว่ะ มันมีวิธีไหม แบบเอาดาวกระจายไปยัดอย่างเงี้ยมีปะ
พี่มันแบบว่า
ไม่มีคนเลย
ไม่มีเลยจริงๆพี่
ไปเลยปะเอาเลยปะเอาเลยปะเอาเลยปะ มันนินจาต้องมากับสลิง
จับไป
ไม่ตายไม่โดน น็อก ชิบหายละ ชิบหายละ เหลือตรงฝั่งเราตัวหนึ่งปะหรือจบละ
มันมีอีกไม่ใช่เหรอ
รีบออกรีบออก <coughs> อยู่นานแล้วตุยเย่ พี่ผมจะ
อยู่ในโรงนั่นเหรอพี่
ใช่ใช่พี่กำลังรอเขาโผล่อยู่เขาไม่ยอมโผล่มา เราชัวร์ๆได้คิวน้ำหลอม
ดูฝั่งบ้านนี้บ้านนี้พี่
ผมเห็นสามตัว
Watch out!
ทางขวา
ฮะเห็น3ตัวได้ไงวะ
Watch out!
ผมล้อเล่นเทคนิค
What? โอ้ย เชี่ยเอฟเฟกต์โอ้ my god โอ้ยสวยจัด
ใช่ครับ
สวยโอ้ ยเจอ โอ้ยพลาด โอ้ยได้เนี่ยพี่ได้เนี่ยพี่ได้เนี่ย ไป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  ตื่นแล้วจริงด้วย
บาดเจ็บ
น็อกหนึ่ง
Help!
สวยครับ สวยครับ
อุ้ยใครเนี่ย
ไม่ดูคิวฟีดหรอเมื่อกี้ นี่ฟีดระเบิดอุ้ยชอบระบบนี้มากเลยอะระบบการลดความ เท่สุดๆ คือไม่รู้ว่าจะมีคนสังเกตหรือเปล่านะผมอยากทำคลิปบอกมากเลย ระบบการลดคว่ำว่ะ ขับยังไงก็ไม่คว่ำตอนนี้ อุ้ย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 เหมือนเราจะเจอ
บ้านมี
Watch out!
อุ้ยฟอร์ซ่าเข้าหัว ชิปละ
พี่จะซ้ายหน่อยได้ปะ
Thank you.
เฮ้ยไอ้
อุ้ยพี่ฝน
เอื้อเอื้อเอื้อ
โอ้โหกูจะบ้า โอ้ my
ใครเผาผม
goodness
ติดพี่เหรอเมื่อกี้
ใช่
ไม่ติด
ดันมาสำนักเดียวกันด้วยคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดู stream สดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF LifeforFun นะครับในนั้นผม stream แบบเปิดกล้องด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลยส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF LifeforFun เช่นเดียวกันทั้ง3ช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ